ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง support นะครับผมเทคนิคการใช้งาน dongle เพื่อจบงานนะครับ ก็จะมาพูดถึงการปลดเครือข่ายนะครับ หรือว่าปลดรายเดือนนะครับ ตัวนี้มีงานเข้ามาก็คือ ตัวนะครับ oppo นะครับ เอ สิบสอง นะครับ oppo A สิบสอง ก็คือลักษณะจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมอ่าครับก็จะติดในส่วนของหน้าล็อกแบบนี้เข้ามานะครับผมคือล็อกไม่ให้ใช้งานนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการปลดกันนะครับ ครับ ในส่วนของวันนี้ในส่วนของตัว dongle ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี เอ็ม สอง dongle นะครับ ซี เอ็ม สอง dongle นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เวอร์ชันที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ เอ็ม ที เค นะครับ เอ็ม ที สอง นะครับ วี สองจุดสองหนึ่ง นะครับ ถ้าของใครเนี่ยหมดอายุก็สามารถ inbox เข้ามาต่ออายุที่ผมได้นะครับ และนะครับพี่ๆที่อยู่ใน support นะครับก็เข้าไปทำการโหลดนะครับ ROM นะครับไฟล์ ROM หรือที่จำเป็นนะครับไฟล์หรือ ROM ที่จำเป็นนะครับ ก็เข้าไปโหลดนะครับไฟล์ปลดล็อกจากโฟลเดอร์ปลดล็อกรายเดือนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้หรือว่าไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ไว้ให้อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ มาถึงการทำงานนะครับ ให้เราเปิดตัว Device Manager ขึ้นมาดูควบคู่ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ติ๊กที่คำว่า before BROM นะครับผม เอส เอส แอล เอ ครับ คลิกไปที่ Extra นะครับ Memory Tool ครับผม กด Ident Device นะครับ ตัวมือถือนะครับทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับสไลด์ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ แล้วก็ทำการกดบวกลบค้างเสียบสายนะครับ ปุ่มบวกกับลบค้างเสียบสายนะครับ พอตัวเครื่องอ่าตัวโปรแกรมนะครับ เจอตัวเครื่องก็ทำการปล่อยมือได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้ของใครวิ่งแล้ว Error นะครับ ให้กลับไปดูคลิปการติดตั้ง driver นะครับ ยกตัวอย่างอย่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าตัวโปรแกรมเนี่ยได้ทำเขียนสคริปต์นะครับ ให้ไปทำการบูตอ่าบูตนะครับ ตัวนี้อัตโนมัตินะครับผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัว tool ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ boot help ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งปกติเนี่ย เราจะไปเปิดที่ในส่วนของ Program Files นะครับ lib ยู เอส บี นะครับ แอล บี ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออัปเดต ตัว driver ตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของตัว ซี เอ็ม สอง เวอร์ชันนะครับ สองจุดสองหนึ่ง เนี่ยเขามีการ เขียนสคริปต์มาให้ ให้ตัว โปรแกรมเนี่ยถ้าวิ่งนะครับแล้วเจอ driver แล้วมันไม่สมบูรณ์เนี่ยจะทำการติดตั้งให้ใหม่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้ถอดสายนะครับ because connect first time นะครับ now to repent นะครับ again ก็คือให้เราเนี่ยทำการถอดสายนะครับ แล้วกด identify ใหม่นะครับ แล้วก็ กดบวกลบเสียบสายอีกครั้งหนึ่งครับ พอครั้งนี้ปุ๊บตัวโปรแกรมมันก็สามารถวิ่งแล้วก็บูตอ่า เพื่อที่เราจะ flash ROM ปลดล็อกเข้าไปได้นะครับตัวนี้ ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ให้เรานะครับทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาบนพื้นที่ว่างๆนี้นะครับ คลิกขวานะครับ เลือกอ่า select work path นะครับผม เบลไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ อย่างผมก็คือจะเป็นในส่วนของโฟลเดอร์ เอ สิบสอง นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ติ๊กที่คำว่านะครับ Oppo Custom นะครับ Oppo Custom นะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Protect หนึ่งนะครับ Protect สอง นะครับ ก็จะมี เอ็น วี ซี เอฟ จี นะครับ เอ็น วี Data นะครับนะติ๊กไว้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ็น วี RAM ครับผมนะ จนครบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไฟล์นะครับ สังเกตไฟล์ในช่องบรรทัดของคำว่า ดับเบิลยู อาร์ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราจะเขียนเข้าไปเนี่ย มันวิ่งเข้ามาครบทุกตัวนะครับ ที่เราเลือก หก ตัวตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ คลิกขวานะครับ เลือกไว้ select ครับ เออเขียนเข้าไปนะครับ ตอบเจ็ดนะครับ พอเขียนเสร็จนะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก unselect all นะครับ unselect all ก็คือติ๊กออกให้หมดนะครับ แล้วไปเลือกติ๊กที่คำว่า เอ็น วี data ตัวเดียวนะครับ คลิกขวานะครับ wipe นะครับ wipe เอ็น วี data หนึ่งอันนะครับ ตอบเจ็ดนะครับ ดูจากทางนะตัวโปรแกรมนะครับ หน้าจอแสดงผลว่าตัวนี้มัน erase เสร็จเรียบร้อยคือ wipe ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด close session ได้เลยนะครับ พอเรากด Close Season นะครับ ตัวมือถือนะครับ ตัวพอร์ตก็จะเด้งออกไปนะครับ มาดูที่ตัวมือถือกันนะครับ ให้เราเนี่ยทำการถอดนะครับ แล้วก็เสียบสายหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยมันสลับมาเป็นโหมด ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้แล้วเราก็จะเปิดเครื่องนะครับ ถ้ามันสลับมาเป็นโหมดนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยเปิดเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัว หน้าติดล็อกสัญญาณรายเดือนเนี่ยจะหลุดไปไหมนะครับ อ่าครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของอ่าตัวเครื่องหน้าล็อกสัญญาณรายเดือนเนี่ยหลุดไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ข้อมูลของลูกค้าก็อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยเห็นไหมครับ มาเช็คในส่วนของตัว อี เอ็ม ไอ กันนะครับ เห็นนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น อี เอ็ม ไอ No แบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราเครื่องเนี่ย พอเป็น อี เอ็ม ไอ No นะครับ ให้แนะนำนะครับ ใส่นะครับ ใส่ซิม ดี แท็ก เนี่ยไว้ที่ซิมหนึ่งนะครับ แล้วก็ซิมค่ายอื่นใส่ไว้ที่ซิมสองนะครับ กรณีที่เราจะใช้ ซิม ดี แท็ก นะครับ เพราะว่าบางกรณีเนี่ยซิม ดี แท็ก ตัวนี้มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ อี เอ็ม ไอ No นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ไปที่ซิมหนึ่งนะครับ จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ก็ มาดูนะครับ มาทดสอบมาครับ ผมจะทดสอบใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ ว่าตัวเครื่องนั้นจะเด้งสัญญาณล็อกไหมนะครับ ผมใส่ เอ ไอ เอส แล้วกันนะครับ นะครับ ถ้าเรากดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อเช็คนะครับ ไปที่ Manual Test นะครับ แล้วก็ปัดไปที่คำว่า SIM Test นะครับ SIM Lock Test นะครับ ก็จะขึ้นว่าเห็นนะครับเป็น unlock แล้วเห็นไหมครับเป็น unlock เรียบร้อยละนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแต่สังเกตเห็นได้ว่า มีข้อความมันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการกดโทรแล้วกันนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วกันนะครับ
ของคุณใกล้จะหมด กรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
ก็สามารถโทรออกได้ตามปกติเลยนะครับผม กดเช็คยอดเงินนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นตามปกติเลยนะครับผมเห็นไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ การปลดล็อกรายเดือนนะครับ oppo A สิบสอง นะครับก็ ทำตามคลิปของผมได้เลยนะครับพี่ๆที่อยู่ใน support ก็ สามารถโดด ROM ปลดล็อกแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในส่วนของหน้าเว็บตรงนี้นะครับคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ซื้อ dongle มานะครับแล้วยัง ใช้งานไม่เป็นนะครับหรือไม่มีที่ปรึกษาการใช้งานก็ สามารถสมัครสมาชิก มาศึกษาการใช้งานในกลุ่มได้นะครับยังไงก็ inbox เข้ามาที่เฟซสมยศวงคงได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ